สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวไข่ต้ม
ก๋วยเตี๋ยวไข่ต้ม
ก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มมากับพี่พี่เชียนเนาะค่ะเปลี่ยนกะแล้วเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องปลาพี่กินเลยว่าแล้วกินแล้วเนาะค่ะ <laughs> อันนี้ปรุงมาแล้วเนาะค่ะ ปลาพี่
มามาครับ
อ่า ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแล้วก็วุ้นเส้นเด้อค่ะมื้อนี้บอกแล้วก็ไปเลยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็น อ่าวุ้นเส้นแล้วก็เส้นเล็กเนาะค่ะลูกผสม
ลูกผสม
<laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องเส้นที่อืดนี่ปลาแล้วเนาะค่ะ
มามาครับ
เออ น้ำซุปอยู่ในถ้วยนี้ก็มีเนาะพี่เนาะ มาเด้อค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงปรุงมาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะโอ้ย มื้อนี้ได้ผักกาดโหระพาโหระพานี่เก็บอยู่สวนนี่เนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ออกไปตลาด กินเท่าที่มีเป็นดอกล่ะ เอาเลยพี่กินเลย ถนัดไหม ไข่ต้มยางมะตูมเนาะค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อเพิ่นเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ด ซื้อเพิ่นเอา อืม เป็นอัน เส้นจะดูดน้ำแล้วเนาะพี่เนาะ <laughs> น้ำซุปนี่ใส่มาเบิดบดีเนาะค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้ว กินดอกมันเอากินมันหอมอยู่ อืม ฝาห้องเนาะค่ะ วุ้นเส้นเนาะ
ยาว เส้นยาวเลย
โป่งใส่ตากันซะเนาะ ถั่วฝักยาวกินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยเข้ากันอยู่นะพี่เนาะ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแซ่บเข้ากันอยู่เนาะค่ะ อันนี้ไข่เยี่ยวม้าเด้อค่ะ
ไข่ตก
ไข่บ่ตายบ่ <laughs> โดนลงถ้วยต่ำบัดนึงเนาะค่ะ อันนี้ไข่เยี่ยวมาไอเพิ่นมาลองเอามากินเบิ่งเนาะค่ะกับก๋วยเตี๋ยว เพิ่งลองด้วยกันค่ะพี่น้อง มันต้องลองเพิ่นนะ เป็นไงพี่เข้ากันไหม จนสุดแขน ไม่เป็นอะไร อย่าก้มลงไปตำเลยไหม ก้มลงไปตำเลยที่ หลบแต่กับถ้วยก๋วยเตี๋ยวคนนี้ ถ้วยปากโคกถ้วยกับพี่น้อง เห็ดแต่เมียงมาก่อน เนื้อเป็ด อืม น้ำหงแจ๋ด้วยนะ อืม Very good. อืมพอแล้วเหรอ ไป
ไป
อืมไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้อ่าได้ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะก๋วยเตี๋ยวไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไข่ต้มเนาะค่ะลองเบิ่งแซ่บเข้ากันอยู่เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้พากันได้หยังกินข้าวแลงเนาะค่ะหาข้าวหาน้ำมากินแซ่บๆไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง อืม ค่ำมาฝนฟ้าฟ้าฮ้องครึมๆเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ยังเป็นหน้าฝนอยู่นะคะก็ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะแม่ๆยายๆพี่ๆน้องๆนะคะทุกผู้ทุกคน อ่าถ้าถ้าไม่สบายก็จะไม่ได้มาให้กำลังใจเราเนาะ <laughs> บ่แม่นเด้อค่ะหยอกหยอกหยอก <laughs> เป็นห่วงเนาะค่ะเป็นห่วงทุกทุกทุกคนนะคะเป็นห่วงทุกทุกท่านนะคะ คุยกันทุกวันกลายเป็นความผูกพันกลายเป็นความรักเนาะพี่เนาะเออคุยกันทุกมื้อก็ฮักแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่รวมอ่าทางกันมากกับสิบจะสิบปีแล้วเออจะครบขวบปีที่เนาะอ่านิ้งขึ้นไปหาน้องแล้วเนาะค่ะไปหาส้มซ่าพาแซ่บ สิครบปีแล้วนิ้งสิมีมื้อนี้บ่ได้เนาะค่ะถ้าบ่ได้กำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็ได้โอกาสจากน้องในมื้อนั้นนะคะพี่น้องจังใดนิ้งกับอ้ายเพิ่นก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ค่ะไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนิ้งก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งก็พี่เพียนลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ